เอาหน่อยแหมมาแล้วสีไม่เลอะโคลนนี่มันไม่ไหวไม่ได้ มาแล้วสีไม่เลอะโคลน ไม่ต้องไปจอด จอดนิ่งๆจอดนิ่งๆในที่โคลนด้วย
จอดนิ่งๆเลยที่โคนด้วย
ไม่ใช่วิ่งผ่านไปเฉยๆมันดูธรรมดาต้องจอดนิ่งๆ
จอดอยู่กับที่ก็จับภาพ
ยาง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 
พี่ต้นต้องบอกแกเดินลงพี่
ต้องค่อยๆเดินลงไปจอดสักพักนึงแหม
เดินลงเดินลง
ผมไม่ได้
ลองดูลองลองไปเดินลงช้าๆไปจอดนิ่งๆโอ้โห
ลองดูพันรอบอ่ะ ลองดูเยี่ยมเยี่ยมนะ เขาวิ่งช้าเนี่ย
รถมีวินตั้งหลายคัน
เจม เย้มาตั้งใหญ่แล้ว
ตัวเองก็มีวินโอ้โห
ตัวเองก็มีวินเอาสักครั้งหนึ่ง ตัวเองมีวิน
จอดนิ่งๆเดินลงช้าๆดูดิมันจะติดไหมดูดิจะติดไหม กลับ เอาแล้วเจมส์ต้องปลาหมอแทกเรือ กลับไว้พวกเราครับ ครับไปวัด ปลาหมอแทกเงือก
ก็จะขึ้นอยู่แล้ว
กลัวอะไรมาเดินหน้าถอยหลังให้มันจม
กลับกลับ
พี่มอนเทคเดียวเลยขึ้นชัวร์
จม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 
นั่นแหละ จมแล้วเราอย่าวิ่ง
อ่าน้องปอนเตรียมตัวน้องปอน
ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
แอร์ล็อกเกอร์ไหม
พี่ diff lock ไม่ทำงานพี่ ได้ขึ้นได้อยู่แล้วเนี่ย
ได้ถ้า
อีกหน่อยนึง
ถ้าเขาไอ้นี่นะปั๊ม
เทเทคอีกหน่อยนึง
แต่ตอนนี้มันจะเริ่มเริ่มจมไปครึ่งล้อแล้วอ่ะ ถ้าปั๊มอ่ะได้ขึ้นได้ พี่มันเขาประเภทจิ๊บจิ๊บ โหดหน่อยใส่บทโหดต้องใส่บทโหดนิดนึง สาดิต
จะขึ้นอยู่แล้วพี่
ปั่นเลย
สาดิตกับมันหน่อย
ถอยถอยและปั่นแรง
อ่า <laughs> เล่นบทโหด พังเดี๋ยวลากกลับ
อีกอีกถอยอีก
ไปอีก นั่น โอเค
ส่งเลย
ๆลงเลย
ส่งเลย
ลองอย่าเบา
ส่ง นี่โหดกันมาหน่อย อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาละพอส่งเลย
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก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  พอส่งเลย
ส่งเลยเพราะตอนนี้รู้สึกจะลึกลงทุกทีทุกทีแล้วอ่ะ นี่
บอกขายแล้วก็บอกขายแล้ว
โยกพวงมาลัยโยกพวงมาลัย
แทกเหงือกนิดนึง เอาไม่แทกเหงือก ถ้าแทกเหงือกเมื่อกี้ล้อหน้ามันตะกุยขึ้นแล้วน่ะ
พี่มอสสายสายสายหน้าหน่อย
แทกเหงือกหน่อย อ่า น่าล่ะขึ้นแล้วว่าแทกเหงือกขึ้นแล้ว
ยอด
เย้